ไงบ้าง
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ2 วันที่แล้ว
อ่า
ไปมสวเจอเพื่อนพี่ไว้ไปเลสาวอยู่แถวนั้น
อ่า
พี่เขาก็ทักถามว่าเป็นไงบ้างทำไมมาแล้วถามว่าพรุ่งนี้ไปจตุรมิตรไหมแล้วถามว่าไว้ไปมสวไหม ใจเย็นใจเย็นแล้วก็โทรศัพท์หาพี่ไว้มาหรือเปล่าพี่ไว้ขอโทษวันนี้ไม่มา ขอโทษ ไม่มาเสร็จไม่มาเสร็จพรุ่งนี้จตุรมิตรไปเปล่า ไปก็ได้